วันนี้เราก็มาเสริมแหนบให้กับรถ Isuzu Highlander ครับ คันนี้มาบรรทุกประมาณ สาม ตันนะฮะ เป็นรถยกนะครับ เราก็ปรับแต่งทรงแหนบให้ใหม่ เสริมแหนบ ยี่สิบ มิลเข้าไปข้างละ สาม แผ่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม ใช้แหนบสองงอข้างละหนึ่งแผ่น เพื่อพยุงตัวรถ เนื่องจากรถของลูกค้าเนี่ยเป็นรถตัวหนักนะครับ รถตัวหนักก็คือรถที่มีหางเอาไว้ยกนะครับ เราก็ทำการเสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนตรงเตงเพื่อจะให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อจะได้มีการยกรถได้โดยที่ท้ายมันไม่ได้ยุบลงไปเยอะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เสริมแหนบช่วยแล้วเราไม่ได้ดึงช่วงรถขึ้นเลยเนี่ยหน้ารถเขาจะลอยเยอะนะครับ เราก็ยกขึ้นมาประมาณสองนิ้ว จาก standard เขาเป็นหกนิ้ว ยกขึ้นมาประมาณสองนิ้วก็น่าจะมีช่วงช่วงยุบน้ำหนักได้อยู่ แต่เดี๋ยวเราจะลองยกดูด้วยนะฮะว่าเวลายกรถแล้วเป็นอย่างไร เพราะว่า รถของลูกค้าเนี่ยเขายังไม่เคยยกเลย เท่าที่เจอปัญหามาคือรถยกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยกรถแล้วหน้าลอยนะครับ แต่ครั้งนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลายกรถแล้วจะหน้าลอยไหมเดี๋ยวผมจะลองให้ลูกค้าลองยกรถให้ดูด้วยนะครับ ถ้าหน้าลอยเยอะเราก็เปลี่ยนตรงเตงหลังให้สูงขึ้นนะครับ ให้สูงขึ้นอีกนิดนึง น่าจะได้ไม่ลอยเยอะนะครับ เอาไปชดเชยกัน โอเคแหนบก็เป็นแหนบยี่สิบมิลนะครับ เป็นรถตัวสูงนะครับ รถลูกค้าย้ายเพลามาแล้ว ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบนะฮะ เป็นตัวสูง ตัวสูงแหนบจะยาวนะครับ รถเขาจะแหนบยาว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราปรับแต่งให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลองให้ลูกค้ายกรถให้ดูด้วยนะครับ